เธอแว็บแรกคือฉันช็อกมาก ขอรีวิวในบรรยากาศที่มีเสียงลูกเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคลิปอาจจะไม่ได้โพสต์ เดี๋ยวใช้ Air Shot Mode แตะปุ๊บแรกคือฉันตกใจอ่ะ มันแบบมันเหมือนมีอะไรมาช็อตหน้า ซึ่งโหมดเนี้ยจะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นเนาะ
ซึ่ง
แล้วก็ใช้แค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเลยด้านข้างของเครื่องค่ะ
ใช้
แตะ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 ไล่ไปตามแนวผิวเรื่อยๆทำตอนหน้าแห้งหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ ไม่ต้องบำรุงอะไรเลยทีนี้เราก็จะลงเซรั่มนะคะ
ที
เราก็จะเริ่มโหมดต่อไปกันเลยซึ่งอันเนี้ยเป็นโหมดที่เราใช้บ่อยสุดเลยก็คือ
ซึ่ง
Booster Mode นะคะ มันจะเป็นโหมดที่แบบช่วยผลักครีมผลักสกินแคร์เข้าผิวซึ่งพอเราอายุมากขึ้นอ่ะ
ซึ่ง
การที่เราใช้มือทาครีมอย่างเดียวก็รู้สึกว่าแบบบางทีครีมมันก็ไม่ค่อยซึมอ่ะใช้โหมดนี้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
และ
ใช้ทุกวันเลย รู้สึกว่าผิวเราอะมัน glow ขึ้น มันดูฉ่ำดูใสขึ้นจริงๆ แล้วก็ Microcurrent Mode นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอยผิวกระชับขึ้นประมาณนี้ โหมดนี้ก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่านวดแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เราอาจจะไม่เห็นผลนะคะ มันต้องใช้เวลาแบบหลักเดือน แล้วแต่ละโหมดใช้เวลา ห้า นาทีนะคะ ก็เลยซื้อครีมของเขามาด้วยมันเป็นแบบเจลได้ทั้งหน้าแล้วก็คอเลยแบบไม่ค่อยเปลืองสกินแคร์ทุกคน
ทา มัน
เพราะว่าเราตักมาแค่เม็ดกลมๆอันเดียวก็คือนวดได้จบเลย โหมดนี้ก็จะเน้นที่คอนะคะ เพราะว่าเส้นที่คอคือมาชัดมาก ส่วน Dermashot เป็นโหมดที่ฉันตกใจสุด คือแป๊บแรกมีความรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอะอย่างก็ไปคลินิก นี่แค่เลเวลหนึ่งอะยังงงเลยว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าเลเวลอื่นอะเราต้องมาร์กยาชาปะวะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนความอดทนต่ำก็ไม่รู้คือต้องอดทนใช้เพราะเราซื้อมาแล้ว
แต่ก็คือ
แล้วโหมดเนี้ยจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อผิวให้มันมีความ firm ขึ้น คือตามันกระตุกแบบนี้เลยอะทุกคนฉันงง
เราก็นวดวนไปตามกระเป๋า
แก้มเรานะคะ ที่หน้ามันชอบห้อยชอบก็คือยกคิ้วอะทุกคนรู้สึกว่าหน้ามันตื่นขึ้นนะ
และที่
แต่ก็คือมีซีดนะคะ แล้วก็คอด้วยจ้าคอเหี่ยวมากไม่ไหวแล้วซึ่งวิธีการนวดอะทุกคนดูได้ใน
ซึ่ง
YouTube ของ Medicube Official เขานะคะ โอเค แล้วก็เรียบร้อยทุกคนดูผิวหลังนวดนะ คือมันเงา มันฉ่ำ มันใส และหน้ามันเนียนขึ้นจริงๆ ทุกคนมันแบบ glass skin สุดๆ แต่เอาจริงๆใช้บ่อยสุดก็คือ
สุด
Booster Mode ค่ะ คุ้มไม่คุ้มลองชั่งใจดูนะคะ